ลองนึกภาพชีวิตที่เราถูกสอนมาตลอดว่าต้องเก่ง ต้องดี ต้องสมบูรณ์แบบ เราพยายามทำงานให้ไม่มีที่ติ พยายามทำตัวให้คนอื่นชอบ พยายามวางตัวให้ทุกอย่างดูเพอร์เฟกต์ที่สุด แต่สุดท้ายกลับเหนื่อยเกินกว่าจะยิ้มออก และรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพออยู่ตลอดเวลา เบรเน่ บราวน์ นักวิจัยและนักเล่าเรื่องชื่อดัง ผู้เชี่ยวชาญด้านความเปราะบางและความกล้า เขียนหนังสือ The Gift of Imperfection เพื่อชวนเราหยุดวงจรนี้ แล้วหันกลับมารับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองเป็นของขวัญที่แท้จริง หัวใจของหนังสือเล่มนี้คือแนวคิดที่เธอเรียกว่า Wholehearted Living หรือการใช้ชีวิตอย่างเต็มหัวใจ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะสมบูรณ์แบบ แต่มันหมายถึงการใช้ชีวิตด้วยความกล้าที่จะเป็นตัวเองจริงๆ แม้จะเปราะบาง ไม่สมบูรณ์ หรือผิดพลาดบ้างก็ตาม ความกล้าที่จะไม่สมบูรณ์ เบรเน่ บราวน์ เริ่มจากการเล่าถึงวัฒนธรรมของความสมบูรณ์แบบที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากแบกรับความคาดหวังจนหนักเกินไป เรากลัวถูกตัดสิน จึงพยายามทำให้ทุกอย่างเพอร์เฟกต์ เรากลัวล้มเหลว จึงไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ เรากลัวไม่เป็นที่รัก จึงพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น แต่ปัญหาคือความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นภาพลวงตา มันไม่มีจริง การพยายามไขว่คว้ามันจึงไม่ต่างอะไรกับการวิ่งไล่เงาของตัวเอง สิ่งที่เบรเน่แนะนำคือความกล้าที่จะเปราะบาง ยอมรับว่าตัวเราไม่สมบูรณ์ และไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์เพื่อที่จะมีคุณค่า ของขวัญจากความไม่สมบูรณ์ ชื่อหนังสือบอกชัดเจน ของขวัญที่เราจะได้รับจากการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบได้แก่ ความกล้า ไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการยอมรับว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วเลือกจะก้าวต่อไป ความเห็นอกเห็นใจ เมื่อเรายอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์ เราจะเข้าใจความไม่สมบูรณ์ของคนอื่น และพร้อมจะให้อภัยมากขึ้น ความเชื่อมโยง การแสร้งเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ทำให้เราห่างจากคนอื่น แต่การแสดงความเปราะบางออกมากลับทำให้เราเชื่อมโยงกับคนรอบตัวได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นี่คือของขวัญที่ซ่อนอยู่หลังความไม่สมบูรณ์แบบ ที่เรามักพยายามปิดซ่อนมาตลอดชีวิต 10 แนวทางของการใช้ชีวิตอย่างเต็มหัวใจ เบรเน่ บราวน์สรุปเป็น 10 แนวทาง ซึ่งเปรียบเสมือนคู่มือให้เรากลับมามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย 1. จงเป็นตัวเองแท้จริง เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น เลิกวิ่งตามมาตรฐานของคนอื่น กล้าที่จะยืนอยู่กับความจริงของตัวเอง 2. ปล่อยวางความสมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือกำแพงที่ขวางเราไม่ให้เติบโต 3. ฝึกความยืดหยุ่นและความหวัง มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป 4. ฝึกความกตัญญูและความสุข เลิกวิ่งหาความสุขจากสิ่งใหญ่โต แต่เรียนรู้ที่จะขอบคุณสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน 5. ไว้วางใจในสัญชาตญาณและศรัทธา ไม่ใช่ทุกอย่างจะต้องมีเหตุผลสมบูรณ์แบบ เราสามารถเดินตามความรู้สึกภายในได้ 6. สร้างความคิดสร้างสรรค์ ความสมบูรณ์แบบฆ่าความคิดสร้างสรรค์ แต่ความไม่สมบูรณ์เปิดพื้นที่ให้เรากล้าลองผิดลองถูก 7. พักผ่อนและเล่นสนุก เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานตลอดเวลา การเล่นและการพักคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิตที่สมดุล 8. เลิกเปรียบเทียบและแข่งขันตลอดเวลา เพราะคุณค่าของเราไม่ได้วัดจากการเหนือกว่าคนอื่น แต่จากการเป็นตัวเองที่ดีที่สุด 9. โอบกอดความเปราะบาง ยอมรับความเจ็บปวด ความกลัว และใช้มันเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้อื่น 10. หัวเราะ ร้องเพลง และเต้นรำ การแสดงออกเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา คือการยืนยันว่าเรามีค่าพอแล้ว การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากภายใน Brené Brown ย้ำเสมอว่า การใช้ชีวิตแบบ Whole Heart ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมอบให้เราได้ แต่เริ่มจากการตัดสินใจภายในใจเราเอง เลือกที่จะรักตัวเองในแบบที่เป็น เลือกที่จะยอมรับข้อบกพร่อง เลือกที่จะหยุดใช้ชีวิตเพื่อตอบโจทย์คนอื่น และเมื่อเราทำแบบนี้ได้ เราจะพบว่าชีวิตเรามีพื้นที่มากขึ้นสำหรับความสุข ความสงบ และความสัมพันธ์ที่แท้จริง The Gift of Imperfection คือหนังสือที่พาเราเดินออกจากความกดดันของโลกที่บอกให้สมบูรณ์แบบ มาสู่เส้นทางของการยอมรับความไม่สมบูรณ์ และเปลี่ยนมันเป็นพลังของความกล้า ความเห็นอกเห็นใจ และการเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัว เพราะในวันที่เรากล้าเป็นตัวเองจริงๆ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ นั่นแหละคือวันที่เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ